อ้าว อะไรกันครับเนี่ย ยังไม่ทันจะเปิดคลิปนักโทษหนีทุกคน โอ้โห โอ้โห ก็ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ดี เอส Channel กับ Contraband นี่เองนั่งอยู่ตรงนี้จริงๆไหมเนี่ย จ้างมาสองร้อยมาเฝ้าเนี่ย แค่นั่งเฝ้าเนี่ยมันมีปัญหามากหรือยังไง ฮะ ฮะ แค่คนตั้งคนยังเฝ้าไม่ได้ เงินก็จ้าง เหนื่อยจะพูด มา แสดงว่าเราจะต้องส่งนักโทษวันต่อวันเลยใช่ไหมครับเนี่ยดูทรงแล้วมา ทำงานครับ เริ่มมาก็อารมณ์เสียซะแล้ว ไหนดูสิไฟคุณแตกยังคุณแตกไหม
Snego Dainara.
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ <laughs> อยู่ก็เรียบร้อย อ้าว อะไรกันครับนี่ ตรงกัน เอกสารจ้างงานไม่ตรงนะครับ มาทำงานแต่ไม่ตรงนะครับ โถส้วมสองนะครับ โอเคฮะ กากัสแกมขออนุญาตเชิญลงจากรถ
Отлично,
นะครับ
Атма выходит.
อืม ผมขอลงนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตด้วยครับ
Сообщать, мадре или осторожный.
โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ อืม ทุกอย่างดูเรียบ เหมือนจะเรียบร้อยนะ อืม ไม่มีอะไรครับ ซุ้มลงซุ้มล้อโอเคครับ หลังรถ กระบะท้ายครับผม สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจแป๊บนึงนะ อืม ไฟหน้าครบเครื่องครับ ไม่เป็นไรฮะ ยางไม่แบน ไม่มีแล้วครับ โอเค เพื่อนๆคืนของ
Arosko Wariszu.
แน่นอนสหาย อืม ทำเหมือนแค่นี้เอง ไก่แค่ยกของขึ้นเนี่ย เออเขาเป็นอาชีพอะไรครับ ครู เออศิลปินอาจารย์ อาจารย์เป็นครูมันเหมือนกันไหม มันเข้าไม่ได้ป้า มัน เออ เข้าไม่ได้ป้า สองข้อหาครับ เข้าไม่ได้ครับ ต้องขออภัยด้วยครับผมฮะ ขออภัยด้วยที่ต้อง ไม่อนุมัติ
Оная метафора.
แค่ไม่ มาคงถามว่าแค่นี้เองเหรอ ผมเป็นครูผมเข้าไม่ได้เหรอ จริงๆมันก็ควรจะเข้าได้เนาะ แต่มันเป็นกฎรัฐบาลไง เราก็ไม่อาจที่จะแบบฝ่าฝืนได้ ผมต้องขออภัยทุกท่านที่มาเยี่ยมชมอาคาริสของเราด้วยครับ หวังว่าจะได้รับใช้ท่านใหม่ในโอกาสหน้าฮะ อืม สวัสดีครับ อืม ยื่นโดยไม่พูดอะไรครับ
Это правительный всех варяков.
หน้าตา ตรงแถวนี้บ้าไปแล้วเมื่อวานฉันแสดงในโรงละครเออแล้ววันนี้ฉันเห็นพาโรงนั่นเป็นหน้าที่ของฉันคืออะไรพูดอะไรวะเนี่ย
Имя постадная мадре яру. Стадная мену работа да замет.
ตรวจดีกว่า ไม่คุยด้วยละ
Таков дурая лицо.
เนี่ย ภารกิจแทรกต้องกดยังไงครับ อ้าว กดยังไงภารกิจแทรกอะ กดยังไงอะ กดไม่ได้จริงทุกคน กดยังไงอะ เศร้าอ่ะ ช่างมันครับ ถือว่าแบบ ผมเข้าไปหาวิธีกดเอาภารกิจแทรกแล้วกัน โทษที อ่ะ
Отлично.
ขออนุญาตด้วยครับลงจากรถด้วยฮะ อืม ถึงตอนนี้ผมยังทำภารกิจแทรกไม่ได้ทุกคนดูดิ ยังหาวิธีไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร บั๊กเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะ บอกผมหน่อยครับ ผมขออนุญาตเลย <laughs> ขอ ขอช่วยเหลือเลย
Madre или осторожно.
ระวังไม่ต้องห่วงระวังอยู่แล้วลูกพี่นะฮะ ผมมันเนียนกริปฮะ ไก่สองตัวนะ พูดถึงไก่มัน ตรวจสอบไงอะเราคงไม่ผ่าน้องนะ ผมไม่ทำนะ เออ ผมไม่ผ่าน้องนะครับ ผมทำไม่ลง
Рушачий осторожный от сиденья.
อืม บ่งบอกโอเคครับ ไฟเรียบร้อยดีนะฮะ อืม ผมว่าโอเคหมดนะฮะ เหลือแค่สุ่มตรวจ โอเค งั้นดูสินค้ากันทุกคน เอ่อ เป๋าเดินทางสี่ไก่สอง ทุกอย่างโอเคนะครับ ยกเว้นแต่ มีอะไรไม่ตรงปะ ก็ตรงหมด อืม ผมว่าคนคนนี้โอเคนะ หน้าตาก็ตรงครับ เราน่าจะสามารถ เอ่อ โทษทีลืมคืนของ เราน่าจะสามารถเอาเขาไปเข้าประเทศได้ครับ
Maduro.
คือเอาไป <laughs> ทำอะไรวะ เอาเข้าประเทศได้ เออ นะฮะ เข้าประเทศได้นะครับ ก็ต้องขอเชิญด้วยครับผม ขอเชิญเข้าประเทศเรานะครับ อนุมัติฮะ
Хорошего дайна.
อืม ขอบคุณมากครับ ขันต่อไปเชิญ ดูเลงทะเบียนก่อนเลย ก็ไม่ใช่อีกอะ ข้างหลังปะ ก็ไม่ใช่อีกอะ แปดเจ็ด พี เอ ไม่ใช่ สวัสดีครับ
Sayonara.
ขอลงจากรถด้วยครับผม
Nie madre problema.
<laughs> ปิด ปิดอัดหน้า ขออนุญาตด้วยนะครับ ขอดูเอกสารของคุณด้วยนะครับ
Ruszаю od dokumentu.
อืม หน้าตาเช็คก่อนหน้าตาตรงนะครับ โอเคฮะ กฎหมายใหม่ นี่เป็นโศกนาฏกรรมพวกเขาให้เด็กทำงานในเมือง
Объявиться таек
หากฉันไม่ไปที่นั่นโดยเร็ว
инцидент.
อาจจะเป็นเหตุนะก็ได้ ให้ฉันผ่านไปเร็ว
Документ.
โอเคได้ครับ โอ้โห มันไม่ตรงกันนะสิลูกพี่มันจะผ่านได้ยังไงอะ ผมก็อยากจะให้พวกพี่ผ่านนะ แต่มัน มันจะไม่ได้สิครับ อืม ผมอยากให้ทุกคนผ่านด่านไปหมดแล้วครับ แต่ว่า กฎต้องเป็นกฎนะครับ อืม เรียกว่าผมเป็นผู้รักษากฎนะฮะ ไม่อาจที่จะละเมิดได้นะครับ ต้องขอ
Не мадро это дурак.
อืม
Чарачмен.
ไม่มีอะไรจริงครับ เหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆครับ คันนี้ทุกอย่างดูเรียบร้อยหมดครับ จริง ผิดแค่เอกสารเท่านั้นเอง เอาตีหน้าเอง อืม คันนี้ดูเรียบร้อยทุกอย่างครับ โอเคครับ เรียบร้อยหมดเลยฮะ แต่ก็ต้องไม่อนุมัติเพราะว่าเขาเอ่อวันอะไรไม่ตรงก็จำไม่ได้ สักอย่างไม่ตรง เอ่อ นี่ไง หมายเลขสามไม่ตรงครับ ต้องขออนุญาตด้วยครับ เข้าไม่ได้ครับ
Не тап.
เสียดายมากครับ ผมอยากให้ทุกคนผ่านนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงครับ กฎต้องเป็นกฎนะฮะ กฎต้องเป็นกฎนะครับ อยู่ก็เคร่งใช่ไหม <laughs> อยู่กูก็เคร่งเฉย อันนี้เอ่อ อืม หน้าตาคุณนี่ จะแหกหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่อย่าเชียวนะ
Снего дайна.
ยางแบน ยางคุณแบนหรือเปล่าครับหน้าผม เหมือนยางคุณจะแบนนะครับ มาทำงานเหรอครับ อืม ชื่อคุณดูโอเคนะ เป็นครูเหรอครับ แม่เป็นครูอาจจะเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเชิญลงจากรถสักครู่นะครับ
Адре проблем.
อืม ไม่มีปัญหา โอเคครับผม อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตฉายไฟเพื่อตรวจสอบนะครับ อืม
Не мадро это дураш, не два чарачмен.
กระเป๋าสองใบนะครับ น่าจะมีข้างหน้าอีกสองใบทุกคนนะฮะ มีข้างหน้าอีกสองใบนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรครับ อืม อืม สองใบข้างหน้าจริง
Не мадре до справедельде до грусту.
โอเคครับ ตอนนี้เป็นแค่ระเบียบการเข้าที่อาจจะเข้าไม่ได้เป็นอาจารย์นะฮะ แล้วก็ของทั้งหมด อืม เรียบร้อยดีครับ อืม
Waś was idu?
อ่ะสีดูเอาขึ้นเลย
Towarzyszu.
ไวๆเลย โอเคครับผม ยังไงก็ อ่ะ ต้องขออภัยด้วยครับ แต่มันเป็นอาจารย์เข้าไม่ได้ครับ
Не тап.
อืม เรียกว่าเหตุผลดูตลก แต่มันก็เป็นกฎระเบียบครับ อืม ต้องขอประทานอภัยฮะ แปดเจ็ด พี เอ ไม่ตรงนะ ก็ยางแบนปะเออ ยางแบน แต่ว่าผม เอ้ย แบนปะวะ หรือเงาวะ หรือแบนวะ
A tajcie.
สวัสดีครับ
A tryk. A trobrotaj.
อืม ขอดูด้วยครับผม มาทำอะไร มาทำงานเหรอครับ ชื่อคุณนี่โอเคนะฮะ อันนี้ก็โอเค โอ้โห ผมเหนื่อยแล้วไง การตรวจสอบจะแย่แล้วครับ ชื่อคุณก็อ๋อจ้างงานไม่ตรงครับ โทษทีครับ จ้างงานไม่ตรงเหรอครับ จ้างงานไม่ตรงนะฮะ ตอนนี้จ้างงานไม่ตรงครับ อืม จ้างงานไม่ตรงครับ เอ่อ รถคุณยางแบนอยู่สองเหรอครับ ยางแบนสองเหรอครับ งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตลงจากรถด้วยนะครับ ผมมีเบาะแสของรถคุณนะฮะ ต้องขออภัยนะครับ ยางคุณแบนสองยางนะ อืม ขอตรวจสอบสักครู่นะครับ คุณอาจจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อ นี่ยังไงจะทำอะไรเหรอ อืม เป็นแท่ง เป็นแท่ง เป็นแท่งนะนะฮะ ต้องขออนุญาตตรวจสอบละเอียดนะครับเพราะว่าคุณมี ซ่อนเร้นนะครับซ่อนเร้นนะครับซ่อนเร้นนะฮะ โอ้โหมันมารอบคันเลยครับอาวุธ มันมากันรอบคันเลยครับข้างหลังมีไหมเอ่ย ไม่มีนะไม่มีเดี๋ยวอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอย่าไขสืออย่าไขสือนะฮะ อืมน่าจะมีแค่นี้ครับ อาจจะต้องขออนุญาตที่จะจับกุมนะฮะ
To ошибка!
ไม่ผิดหรอกครับ ไม่ผิดหรอกครับ เรียบร้อยทุกคนนะ เดี๋ยวผมสั่งเพื่อนก่อน เมียฉันฆ่าแน่นอน <laughs> ขนอาวุธขนาดนี้อะ
Ада.
เก็บกวาดเพื่อน
Duro.
โอเคทุกคนแต่วันนี้เราต้องไปส่ง ผู้ต้องหาครับเพราะว่าการปล่อยไว้เกินหนึ่งวันมีปัญหา
Отойти.
<laughs> งงไหม ผมโดนหนีเฉยเลยอะย้ายครับ ต้องเอาไปจับกุมนะครับโทษทีฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปกันเฮ้ยเราต้องโดดอัปเกรดแล้วแต่ว่าหน้าตาเหมือนเดิมเลยวะ มันดีขึ้นจริงใช่ไหม จริงใช่ไหมดีขึ้นเนาะ ทำไมหน้ามันบู้อย่างเงี้ยอ๋อเราไปเราไปบัมมานี่หว่า โทษทีลืม เคลียร์ทางครับเฮ้ยเร็วขึ้นจริงเร็วขึ้นจริงเห็นเลย เห็นได้ชัดเห็นชัดจริงเนี่ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ทุกคนบอกว่ามันเหมือนเดิมนี่หว่า <laughs> เฮ้ยแต่เร็วขึ้นจริงทุกคนผมขับแล้วผมรู้สึกได้มันเร็วขึ้นแต่ก่อนยังเอื่อยอ่ะ ตอนนี้ขึ้นแรงแล้ว อ้ายโอ้โห ผมเปิดไซเรนอยู่นะ มาส่งครับเรียกว่าเปิดหวอเคลียร์ทางอ่ะโอ้ ฉันหวังว่าจะได้เจอพวกเขาในเมืองเหรอโอ้โหแล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างในเหรอครับเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ผมไปส่งหลายรอบแล้วครับ ขอเชิญสักครู่ครับกำลังไปส่งนะฮะกำลังขับแว้น เรารอบโจมตีเหรอไหนวะ ข้างหลังโอเคครับ คงไม่สู้นะผมคงไม่สู้ครับเพราะว่า มันเสี่ยงเกินไปในการต่อสู้ฮะ ไปทุกคน แคมป์แรงงานครับมาถึงแล้วครับปึ๊บอ่ะโอ้โห ทางก็ใหญ่โต สวัสดีครับผมมาแล้วฮะกลับรถก่อน อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วกูชิบหายแล้วนี่มันติด มันติด มันติดมันติด โอ้ยจะทำข้างในให้มันใหญ่หน่อยก็ไม่ได้เนาะ มาส่งคนครับ
Ада. Отлично.
สองร้อยหกสิบโอเคผมไปหานี่ต่อ ไปหาลูกพี่ต่อ ไปหาพี่เวทดีป่ะไหนๆก็เข้าเมืองแล้วเออ ผมแวะหาพี่เวทแป๊บนึงครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีโอ้โหเกือบละเกือบลั่นแล้วเกือบลั่นแล้วไปหาร้านเวทก่อนครับไปซื้อของก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งของกลางกันฮะไม่รู้จะโดนตุยเย่ป่ะครับ <laughs> รถแบบหักกับชนแบบปั้งเลยอะ เดี๋ยวว่าเปิดบ่อเคลียร์ทางอะ แต่ผมขับไม่เก่งอะทุกคนต้องเข้าใจผมนะผมขับรถแย่มากครับ ผมไม่ต้องเปิดเคลียร์ทางให้ตัวเองอะ น่าจะซ้ายหน้านี้ป่ะ เออซ้ายนี่แหละร้านร้านของเวท เวท แวดเออนะแวดอะ สักอย่างอะสักชื่ออะ ถึงแล้วครับแล้วเราก็มาจอดตรงทางออกเลยครับอืม ขอดูราคาหน่อยนะ ถ้าเกิดเราอยากได้ปืนคือโอ้โหลูกซองเจ็ดร้อยฮะ ลูกซองแพงมากครับเจ็ดร้อยเลยเหรอ ซื้อกระสุนหน่อยแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อเอ่อพวก ชแลงเพิ่มครับชแลงเหมือนเราใช้เยอะนะ อันเนี้ยชแลงสองครับมีด ผ่าตัดอีกสักหนึ่งทำครัวหนึ่งครับ สำรองไว้ครับขวานยังมีนะฮะ ที่เจาะน้ำแข็งต้องใช้ปะ เอาไปแล้วกันนะ เต็มกราฟอืม
Atajte.
โอเคทุกคนมาครับอืม เดินทางต่อครับเราจะไปกันที่ ของกลางครับส่งของครับตอนนี้ผมจะได้อัพยศอีกแล้วว่าจริง ตอนนี้มีสองบั้งแล้วฮะเดี๋ยวเป็นสามบั้งแล้ว เป็น หมื่นตำรวจโท ยศโคตรสูง ลงไม้ เดี๋ยวต้องไปทางไหนวะ ต้องเลี้ยวขวาโทษที จริงๆผมแอบเริ่มขับแบบจะจำทางได้แล้วนะแต่เดี๋ยวขออีกสักแป๊บหนึ่งครับอาจจะจำได้ทั้งแมปนะอืม ตอนนี้กำลังพยายามจำทางอยู่ครับ ถูกไหมถูกถูกถูกครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาฐานตำรวจครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ส่งของกลางเสร็จปุ๊บเรากลับบ้านครับพอแล้ววันนี้ จบกันทีฮะ รถใหม่แรงกว่าเดิมจริงรถใหม่คันนี้โคตรแรงอ่ะมีความสุขครับ จากเดิมยังเอื่อยแต่นี้โอเคละ อย่ารถอย่าขวางทางน้องรถพี่แรงนะ อือหือได้โหร้อยสี่สิบบาท เอ้ยร้อยสี่สิบ ยู เอส อ่ะเออหน่วยมัน ยู เอส นะ ถอยหลังออกครับอืม เรียกว่าคันนี้มาทีนี้ถนนปั่นป่วนเลยครับโอ้ ต้องแซงต้องแซงครับ เปิดวอลเพื่อเคลียร์ทางครับ เปิดตลอดทางครับอืม เหมือนคนไม่ค่อยหลบวอลผมแล้วว่ะ ผมคิดไปเองว่าวะผมรู้สึกงั้นคนไม่ค่อยหลบแล้วอะ หรือผมเปิดเล่นเกินวะ คนมันเลยไม่เชื่อแล้วมันด่วนจริงปะวะอะไรเงี้ย ถึงด่านสักทีฮะ เก็บรถด้วยหนุ่ม ครับท่าน อืมเรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเย็นอีกแล้วเหรอเนี่ยเพื่อนเอ้ย ขออนุญาตดูสักครู่ว่าเรามีอัพอะไรได้บ้างนะ ขอดูหน่อย อืม อัพตำรวจสามร้อยคนนี้ ช่างซ่อม สุขภาพ ผู้คุม เฮ้ยมี sniper ด้วยเหรอ น่าสนใจว่ะ คนจะน่าสนใจพล sniper ครับไม่รู้เราจะต้องมีการบวกหรือเปล่านะฮะอืม นี่ไงค่าใช้จ่ายเรารายวันที่พักยี่สิบบาทคลังสินค้ายี่สิบ ยี่สิบบุคลากรเรามีโอ้โหคนละยี่สิบห้าบาทอีก ยานพาหนะค่านี่โอ้โห สำรวจไฟล์ศูนย์ทับสิบสี่ ศัตรูได้สิบสามการแทรกแซง ที่ความสำเร็จ อันดับผมร้อยตำรวจด้วยผมอันดับคือผมร้อยตำรวจนะฮะทำงานเพื่อทุกคน <laughs> นักโทษที่เก็บของโอเคครับรายได้ทั้งหมด ห้าพัน กว่า ยู เอส โอเค โอเคดีอยู่ฮะ ดีแหละ ถ้า sniper มาอยู่ตรงไหนวะ เออไม่รู้วะเดี๋ยวต้องลองจ้างอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมีตังค์นิดนึงเดี๋ยวจ้าง sniper ดีกว่าครับอ่ะโอเคทุกคน วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Contraband กับ ที ที เอส Channel นะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมลงคลิปหรือไลฟ์จะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะได้มาคุยกันได้สดๆเลยนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดตัวกระดิ่งเออไม่ใช่กระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์กับ sub แฟนเพจ 3ts ด้วยนะครับใน Facebook นะผมจะลงข้อมูลคอนเทนต์ใหม่ในนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับยังไงผมจะ ดูอ่านคอมเมนต์ให้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจออีกทีหนึ่ง อี พี สิบสองนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะรอดไม่รอดนะฮะโอเคครับผม บ๊ายบายครับ